สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ตลาดข่าวประจำเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในเช้าวันศุกร์เช้าวันหยุดวันนี้คุณเจมส์ชมพูนุชน้องปอเปี๊ยะการเวลาเสาเรือนและผม
ค่ะ
ค่ะ
สุภาพชายบุตรจันทร์นะครับมาพบกับแฟนข่าวตลาดข่าวเหมือนเคยครับ
ค่ะ พบกับล่ามภาษามือวันนี้คุณชนินันท์แย้มขวัญยืนด้วยค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเช้า Workpoint นะครับ เช้านี้พบกับผมบรรจงชีวมงคลการนะครับ คุณหยกลีลดา พี่แป๊ะสุภาพชายเช่นเคยนะครับ หกนาฬิกาตรงทางช่อง Workpoint กดหมายเลข ยี่สิบสาม และอีกช่องทางหนึ่ง รับชมผ่านทาง Facebook Live แฟนเพจข่าว Workpoint ยี่สิบสาม เช่นเคยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้พวกเราก็มาในชุดที่ดูแปลกตานะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ด่วนข่าวเที่ยงในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สวัสดีวันออกพรรษา วันหยุดพิเศษตามมติคณะรัฐมนตรีของภาคกลาง วันนี้ด่วนข่าวเที่ยงพาคุณผู้ชมสัญจรมาอยู่ที่บริเวณชุมชนวัดปราสาทในอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาติดตามบรรจงชงข่าวนะครับพบกันเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่อง Workpoint กดหมายเลข ยี่สิบสาม ครับและอีกช่องทางหนึ่งรับชมผ่านทาง Facebook Live เข้าไปที่หน้าแฟนเพจข่าว Workpoint ยี่สิบสาม นะครับ วันนี้ก็มีประเด็นฮือฮานะครับเนื่องจากมีการเผยแพร่ภาพของอดีตพระยันตะ ซึ่งมาปรากฏตัวอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็มีพระเนี่ยนะครับที่ไปร่วมพิธีเนี่ยกราบไหว้อดีตพระยันตะซึ่งเป็นฆราวาสแล้วเนี่ยนะวันนี้นะครับในรายการบรรจงชงข่าวผมก็เชิญผู้เป็นแม่แท้ๆของเด็กชายวัยแปดขวบเนี่ยเดี๋ยวจะมานั่งพูดคุยในรายการด้วยเดี๋ยวติดตามนะฮะคุยกันสดๆในรายการนะครับวันนี้ชงข่าวเข้มถึงใจในบรรจงชงข่าวประจำเย็นวันนี้ครับ
ติ่งข่าวสวัสดีครับวันนี้มาพร้อมกับข่าวที่เห็นพระทั้งหลายไปลุมกราบอดีตพระยันตะนะฮะก็เลยเกิดคำถามที่ฝรั่งเขาเรียกว่า trust but verify นะครับคือศรัทธาได้เชื่อได้แต่ตรวจสอบกันหรือยังครับ
เอาเรื่องว่าของพระยันตะก่อนเด็กรุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่อายุเกิน สามสิบสี่สิบเนี่ยแทบจะไม่รู้จักแล้วนะพี่สมัยก่อนดังขนาดไหน
ครับ ก็ดังขนาดลิซ่าเนี่ยแหละฮะสมัยก่อนนะฮะเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะครับมันมีเรื่องดังอยู่สองเรื่องที่เกี่ยวกับพระยันตะนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการคุยทะลุข่าวนะครับวันนี้ผมบรรจงชีวพลการรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ในรายการเรามีการพูดคุยกันเกี่ยวกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับหลายๆท่านก็คือเรื่องของปัญหาระหว่างเพื่อนบ้าน ซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอยู่ในโครงการบ้านทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม ก็มักจะมีปัญหาเรื่องของการต่อเติมซึ่งอาจจะส่งผลกระทบเดือดร้อนถึงเพื่อนบ้าน
ข่าวใหม่ต้นชั่วโมงค่ะที่จังหวัดพิษณุโลกได้เกิดเหตุสาวเครียดเรื่องส่วนตัวตัดสินใจกระโดดน้ำเสียชีวิตนะคะพบข้อความแชทกับเพื่อนว่าได้ชวนแม่มากระโดดด้วย เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบเหตุศพแพทย์หญิงลอยอยู่ในแม่น้ำน่านหน้าวัดจันทร์ตะวันตกในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกสืบเนื่องมาจากมีพลเมืองดีเจอทรัพย์สินถูกวางไว้ด้านหลังศาลพระพรหมเชิงสะพานเอกาทศรส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ตลาดข่าวสุดสัปดาห์นะครับวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในเช้าวันนี้คุณแม็กไตรนุ่มแก้วมาแล้วครับ
ครับ
หลายท่านถามหานะครับอยากจะเจอนะครับมาแล้วเช้าวันนี้คุณสองประภาสี
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับในเช้าวันนี้แฟนๆของเธอและก็แฟนๆของเขานะครับติดตามการรายงานข่าววันนี้ตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มในรายการของตลาดข่าวสุดสัปดาห์นะครับวันนี้วันเสาร์
ค่ะ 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 วันเสาร์
ครับ
ยี่สิบสาม
ค่ะ
ตุลาคมนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเช้า Workpoint สุดสัปดาห์เช้าวันเสาร์นะครับรับชมทางหน้าจอช่อง Workpoint กดหมายเลข ยี่สิบสาม เช่นเคยนะครับและอีกช่องทางหนึ่งรับชมผ่านทาง Facebook Live Fanpage ข่าว Workpoint ยี่สิบสาม
ค่ะ
ดำเนินรายการเช้านี้ ผมบรรจงคุณหยกลีลดาพี่แป๊ะสุภาพชายนะวันนี้ก็เจอกัน วันเสาร์
ครับ
นะฮะ
ต่อไปเราจะเจอกันทุกวันเลยเจ็ดวัน
ครับ โอ้เจ็ดวันเลย
เจ็ดวันเลยตั้งแต่วันเสาร์ถึงวันเสาร์เลยค่ะ
ถึงวันอาทิตย์เลยป่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ชงข่าววันเสาร์นะครับติดตามข่าวช่วงนี้กับผมบรรจงชีวมงคลการครับ
ลูกตาลอุมาพรค่ะ อยู่กับเราสองคนใน สอง ช่องทางการรับชมนะคะ หน้าจอช่อง Workpoint กดหมายเลข ยี่สิบสาม ส่วนช่องทางออนไลน์ติดตามที่หน้า Facebook Fanpage ของข่าว Workpoint ยี่สิบสาม เช่นกันค่ะ
ครับวันเสาร์บ่ายสามโมงถึงสี่โมงนะครับพบกันนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ก็ฝนตกลงมาตลอดทั้งวันเลยจากอิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่
ด้วย ตอนนี้เป็นอะไรนะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้ว
ครับ อ่า